เซนเซอร์มันมือแหละ ใส่แบบตื้อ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 แทบไม่มีเสียงพูดอะ
เออ
โอ้พี่โบ๊ทอย่างเกินอ่ะ
ดีด่านนี้กูบอกเลยกูบอกเลย
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง
เอ้ยปิดดิก่อนนะปิดเสียงดิก่อนนะ <coughs> เฮ้ยหรอหรอ
คนดีครับเชื่อผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไว้ใจผมแล้วคุณจะไม่ผิดพลาด
มึงมึงอ่ะมึงอ่ะเป็นสองตาแล้วมึงอ่ะเป็นสองตาแล้วฮัลโหล
โอ้โหคุณยังเป็นสามตาติดเหรอเกิน
บอกให้เชื่อ เป็นสองตา
เฮ้ยทำไมทำไมไม่หูฟังกูมันใช้ไม่ได้วะ
ไปเกินไปวะ
มึงถามกูแล้วกูจะถามใครอ่ะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงกินเลือด
เอ้ยถ้าเกิดเจอใครอมฟิลนะฆ่าเลยนะ
เฮ้ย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 
ผมได้ยินเสียงกินเลือดผมได้ยินเสียงกินเลือด
ใจเย็นเนี่ยกูถือมีดเลยนะ เฮ้ยไอ้พอกินเลือดหรือเปล่านี่สิกินเลือดอะไรใช่เหรอ
บ้าผมได้ยินเสียงกินเลือด
ไอพอดกินเลือดเองเปล่า กูว่าไอพอดเป็นแน่เลยตาเนี้ย
เออ
ผมไม่ได้เป็นพี่เชื่อผมดิ่
อันแน
โบ๊ทกินเองเปล่าพี่ตังก่อนพี่ก็หลอกผม
เอ้ยบ้าไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมึงไอ้เหี้ยไอ้วัดไอ้วัดกันแล้วทำไมมองกูสองคนเลยเนี่ยจะขย้ำกูปะเนี่ย
เฮ้ยไอ้บ้าพวกเราเอ้ยเอ้ยมึงมึงมึงอย่าวิ่งทิ้งห่างเพื่อนดิฮัลโหลรวมกับเพื่อนดิหัวทองนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยไปไหนพี่ไปไหนไปไหน
รักตระกูลเออ
ไอ้รัก
หาพี่ไม่
เออเออ
ไอ้รักรัก
เจอ
เออห้าคนแล้วอยู่รวมกันห้า
ตะกู
โบ๊ทหาไม่เจอหา
คนนะ
เอ้ยใครไอ้ช้างช้างใครอ่ะ
พี่ไม่เจอ
เอ้ยไอ้ช้าง
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ช้างหกเออมา
ผมหาไม่เจอ
ไอ้พอส
รวมรวม
ผมหลงผมหลงผมหลง
รวมนะรวมนะ
ผมหลงพี่โถผมหลง
โดนนะไปไปไปด้วยกันนะห้ามแยกนะ
เอ้ยเอ้ยมาเอ้ยมาด้วยกันเอ้ยเดินเดินมาเดินมาด้วยกัน
มาด้วยกันเลย เออมาไอ้กูเริ่มมีคุณรู้ได้ไหนไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่คนพูดเยอะๆเนี่ย
อย่านะอย่านะ ตามตามกู
เฮ้ยใครหายใคร
ตามกูตามกู
เฮ้ยใครหายใครหาย
หาย
เฮ้ยเลือดเลือดตรงนี้หายว่ะอ่ะเรียบร้อยไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้
พี่นนท์หายพี่นนท์หาย
มิสเตอร์ไวท์
ช้าง
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้กิน
ตอนตอนแรกมึงเดินมาทางนี้
ไม่ได้กินผมหลงเนี่ย
เฮ้ยพี่นนท์หายเว้ย
เฮ้ยใช่เปล่า ไอ้ช้างไอ้ช้าง
ผมหลงพี่ผมไม่ได้กิน แต่ผมดิ
กูไม่เชื่อ
พี่ผมไม่ได้กิน
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงปล่อยเลือดหายปล่อยเลือดหาย
ผมไม่ได้กินจริงผมไม่ได้กินจริง
ไปไปใส่ฟิวไอ้ช้าง
เอ้ยมามามาตามมาตามมากูไปใส่กูใส่ให้
มันไม่ได้การละมันต้องตรวจสอบมึงแล้วว่ะ
เอ้ยเอาเฮียมึงไม่ตามกูมากูจะใส่ฟิว
ไอ้แกเก็บฟิวไปไอ้แกเก็บฟิวไปอ่ะ ไอ้แกจัดเลย
เนี่ยกูเนี่ย
เออไปใส่ฟิวเดี๋ยวกูใส่ให้เดี๋ยวกูแยกแยกกันใส่เลย
เออเนี่ย เอ้ามึงเปิดประตูไม่ได้เหรอวะ เนี่ยมีฟิวอ่ะมึงเก็บไปดิเดี๋ยวกูไปใส่ฟิวก่อน
เออเออเออ
เฮ้ยอะไรใส่ฟิวหรือใส่กูเอาดีๆ
เฮ้ยใส่ฟิวแล้ว
เออไอพอดเป็นพอดเป็นพอดเป็น
ไอ้พอสเหรอ
เออเออกูตายแล้วเพื่อน
อะไรพี่พี่พี่บูมกินผมอ่ะพี่บูม
ไอ้พอดพี่มีเข็มมาโทษทีพอดไอ้พอด
พี่บูมยา
<laughs> ไอ้พอดมึงจะฆ่าเพื่อนพี่เหรอไม่ได้การเหรอพอด เฮ้ยไอ้บูมไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยไม่ได้ว่ะ
พอมึงวิ่งไปไหนวิ่ง
ไอ้เหี้ยใครเป็นเนี่ย
ช่วยบูมไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยผมไม่
ไอ้พอดเป็นไอ้พอดเป็น
ผมไม่ได้เป็น
เอาแล้วมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้พอดเป็น
ผมตกใจ
เดี๋ยวกูดิไอ้สัสกูยิงเก็บพัดเป็น
ผมไม่ได้ยิงผมไม่
ไม่ไว้ใจสักคน
โอ้โอ้ตาย
ผมไม่ได้เป็นพี่
ไปไปรีบไปรีบไปรีบบอกรีบบอก
ไอ้ยี่ดาวหมอก
ไอ้ไอ้กากบาทคืออะไรไอ้กากบาทคือพิมพ์เอ้ยคือพูดไม่ได้แล้วใช่ปะ ฮัลโหล
โอ้ดาวหมอก
เอาเชี่ยออกไงอ่ะ
ฮัลโหลใครคุยกับกูได้บ้างเนี่ย
เอาเชี่ยออกไม่เป็น
โอ้พลาดผมชุบเพื่อนผม
ฮัลโหล
ตาย
ไม่ทัน
เอาเชี่ยออกไม่เป็นตาย
ไอ้ที่ล่วงเฟสแรกกันทุกคนแน่เลย
ไอ้เหี้ยไปจับคนแล้วไม่ไม่ไม่เป็นมาอยู่ด้วยกันไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แม่งชุบไอ้บูมไม่ทันหาทางวิ่งไม่เจอ
โอ้พี่บูมจับผมตั้งแต่ต้นเกมเลยพี่บูม
กูกู
เฮียเอ้ยหาทางออกไม่เจอด่านเฮียอะไรวะ
กำลังจะแปลงร่างเลยไอ้เวร
ไม่ดีนะ ดีนะกูกูสอบไปพับกูรีบหันไปมองไอ้พอนเลยสัตว์โอ้โหแม่งแปลงอัดหน้ากูเลยเหี้ย
กูเพิ่งแดกเลือดครบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใครชนะวะ
พี่บูมพี่บูมเดินสวนผมมาพอดีเลย
ไอ้ไอ้ไอ้พอสเนี่ย
ตอแหลอ๋อ
โอ้โห กูบอกแล้วตอนที่พอสวิ่งมาทางนั้นแล้วเลือดมันหายไอ้เหี้ย
เฮียกูบอกให้ยิงจริงใครไม่ยิงเป็นไม่มีหมาตัวไหนยิงสักตัว
ผมไม่ได้กินนะเว้ยพี่โบ๊ท
ยังไม่ได้ใจกูยังไม่ได้ใจ
อ่าใช่อ่ะนะใครกินพี่นนท์กินเหรอ
โดนกิน
เฮ้ยมันเป็นลูกกากบาทวะ
Innocent innocent
innocent ครับ innocent ครับ
innocent innocent
เฮียเอ้ย
innocent
เจไม่เอาแกออกเพื่อนโบส
เอ้ยเอาเต่าแม่งคู่หูว่ะเหรอ
พี่นนท์ไม่ innocent เปล่าพี่
ตอแหลตอแหล
เออ
กูก็ innocent ทุกตาไอ้เหี้ยแต่พวกมึง
อ่า
อ้าวตา
ไม่เชื่อ
อ่ะตัวเธอตัวเธอตัวเธอตัวเอ่ะ
ก่อนพี่ไม่ได้ innocent ไง
อาจจะกาซามองตรงมองเตีย
ว่าไข่คนอยู่ในเงียบเปล่าวะ
เฮ้ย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 พี่นนท์เฮ้ยจะกินเลือดเหรอ
อะไร โอ้ดูดิโคตรเครียดเลย
ไม่ไม่
บูม
กูอาจจะ
ไอ้แบบ
มาเปล่าไอ้บูมมาเปล่าไอ้บูมกินเลือดมา
มาดูมึงว่ามึงจะกินเลือดเหรอ
อะไรอ่ะ
เปล่า
ผมไม่กิน
อ่ะเดี๋ยวกูมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวกูอยู่ข้างพวกมึงนะ
ผมไม่ไว้ใจพี่นนท์ว่ะเขาวิ่งตามผมว่ะ
ก็กลัวไม่ไว้ใจมึงกูถึงวิ่งตามมึงนี่ไงเวน
ไอ้โบ๊ทกับไอ้พอดเหรอไอ้โบ๊ทไอ้พอดเหรอไอ้โบ๊ทไอ้พอดมาทางนี้นะถ้าเลือดหายโดนนะ
ผมติดแท็ก
โอ้กูอีกแล้วแล้วแล้วตาที่แล้วกูเป็นไหมฮัลโหล
ผมติดแท็กที่รักไว้ คนเนี้ยคน
ไอ้สัตว์
ตา
มีเกาะ
ตามแม่งเลยเดินตาม
ที่แล้วมึงก็
มีมีเกาะเอาวะ
แม่งเลยไอ้เหี้ย
พูดอย่างนี้ไอ้โบ๊ท
ตาที่แล้วกูไม่ได้เป็นตาที่แล้วไอ้พอสมันเป็นกับ
คนเนี้ยน่าติดแท็ก คนเนี้ยน่าติดแท็ก
รวมดิรวมดิ
พี่นนท์
คนนี้น่าติดแท็ก
กูไม่ได้กินเลยนะโบ
รวมดิเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ย
ตาแรกอะ
ไปไหนไปไหน
รวมกันรวมกันรวมกันครับรวมกัน
เออกูแดกไปละ
ใคร
ครับ
กูแดกไปละอันหนึ่ง
หายใครหาย
ใครหายจริงนะ
ไปไหนไปไหน
มาดิตามมาตามตามตามกูตามกู
เฮ้ยโนเฟสเป็นปะเนี่ย
มึงรู้ว่าใครหายไอ้รักหายไอ้เหี้ย
เอ้าโอ้โห นี่ตามหลังเราอย่าห่วงกันเลย
ไอ้รักหายอะไรพี่
บอกใครหายแต่แต่รักหายไปแล้วอ่ะเอาไอ้รักอยู่นี่
ไอ้รักหายอะไรพี่
เออไอ้อะไรอ่ะพอสวิ่งใกล้เลือดทำไมตะเกีย
ไอ้พอส
โอ้ประชิดเลยนะ
พอสทำไมทำไมมึงวิ่งนำเลยวะ
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
โอ้พอวิ่งใกล้เลือดนะ
เชื่อใจผมเปล่าเชื่อใจผมเปล่า
เอ้ยพอวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนเออพอจะวิ่งไปไหนพอส
ไอ้เหี้ยป๊อปเป็นชัวร์เลยไอ้เหี้ยป๊อปไม่ชอบวิ่งแหลมไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย มันวิ่งแหลมตลอดเลยวิ่งไปหาถุงเลือดนะที่แหลมอ่ะ
ไปไปไปวิ่งไป
มันวิ่งแหลมอ่ะ
ผมใจไงผมกล้าเดินนำผม
วิ่งแหลมอ่ะพอส
เออ
เดินนำได้พี่เห็นผมกิน
ไอ้พอดแม่ง
นำ
ชอบแหลม
เห็น
เฮ้ยใครช้าเฮ้ยใครช้าไอ้เชี่ยโบ๊ทหายไอ้เชี่ยโบ๊ทหาย
ไปหาถุงเลือดนะมึงดูดิ
หายก็เฮียแล้วกูวิ่งตามอยู่บอกกูหาย
ไปดิ
ไอ้บอสหายอ่ะ
โบ๊ทหายนะไอ้โบ๊ท
มึงใส่ฟิวดิ
นี่ไง
หาย
ลา
เอา
มีมี
ก่อนทุก
เอา
มีไฟมีไฟมีไฟพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่
คน
โบ๊ทไอ้โบ๊ทเป็นไอ้โบ๊ทเป็นไอ้โบ๊ทเป็น
โบ๊ท
บอสเป็น
กูไม่ได้เป็นกูวิ่งตามหลังอยู่
พี่โบ๊ทเป็นพี่โบ๊ทเป็น
ใครมีใครมีเข็มใครมีเข็ม ชุบดิ
พี่โบ๊ทหายพี่โบ๊ทหายพี่
ตามหลังแฟนไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยโบ๊ทอะโบ๊ทอะ
โบ๊ทเป็นพี่โบ๊ทเป็น
กูไม่ได้เป็น
โบทเป็นไอ้โบทเป็นมันมี
เข็มไอ้เหี้ย
skin แล้วมันมี skin แล้ว
ไอ้เหี้ยมัน skin มันเลือกได้
ชัวร์ไอ้เหี้ยบอสเป็น
แน่นอนแน่นอน
มันกดตัว ทีค้างแล้วมันเลือก skin ได้
ไอ้เหี้ยบอสเป็น
แน่นอน
มันมี
เพราะมันไม่ได้อยู่ในนี้ไอ้เหี้ย
แน่นอน
อยู่
แน่นอน
มันมีสามคน
มันมี skin
ไม่อยู่
แน่นอน
คนเดียวเดียว
ไม่อยู่ไอ้เหี้ยบอส
เพิ่งเกิดพี่โบ๊ทเพิ่งเกิดพี่โบ๊ทเพิ่งเกิด
ไอ้เหี้ยตกใจ
ไอ้โบ๊ทเพิ่งเกิดไอ้โบ๊ทยิงกูไอ้โบ๊ทยิงกูไอ้โบ๊ทยิงกูไอ้โบ๊ทยิง
ผมมาแล้ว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 
ไอ้บอสเป็นไอ้เหี้ยบอสเป็นไอ้เหี้ยบอสเป็น
ยิงยิงพี่โบ๊ทยิงพี่โบ๊ท
ใส่รีบใส่ฟิวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบใส่ฟิว
ยิงพี่โบ๊ท
ใส่แล้ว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 ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้โบ๊ทนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้โบ๊ทนะเดี๋ยวบอกไอ้โบ๊ทนะ
ออกออกออกเราโหวตพี่โบ๊ทเลยพี่โบ๊ทเป็น
ไอ้บูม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 เต็มเต็มดึงกูเต็มดึงกูบูม
ดักดักดักหน้าประตูดักหน้าประตู
เออ
บูมบูม
ดักหน้าประตู
บูมบูมบูมยิงมันบูม
โนเฟดโนเฟดกับพี่โบ๊ทชัดเจน
บูมยิงมันบูมยิงมัน
ฮึ
กูไม่ได้เป็น
ใส่ร้ายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่
ไอ้ไอ้บุ้ม
ไอ้ห่าเมื่อกี้ใครแดก
ใส่ร้ายอีกแล้ว
เมื่อกี้ใครกิน
ไอ้เหี้ยบอสเป็นไอ้สัตว์ไม่เนียนละไม่เนียนละไอ้เหี้ยบอสไม่เนียนละ
ชัดเจนชัดเจน
ไอ้ไอ้โบ๊ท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 ชัดเจนไอ้โบ๊ทชัดเจนร้านเจอ
ก็ก็มี skin อยู่คนเดียวอะ
ไม่ใช่ skin มันเลือกได้
โอ้โหโคตรชัดอ่ะ
แน่ ผมไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก เฮ้ยพี่โบ๊ทยิงผมทำไมพี่โบ๊ทเฮ้ยพี่โบ๊ทยิงผม
เมื่อกี้มันก็ยิงกูไอ้เหี้ยบอสนี่แหละเป็นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปช่วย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 
มาลุมพี่โบ๊ทมาลุมพี่โบ๊ทเร็ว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 
ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยฮัลโหล พี่แม่งโหดว่ะ
เฮ้ย เอาไอ้ไอ้พอดพอดมาชุบมาดึงพี่ก่อนมาดึงพี่ก่อนกดอีโอ้โหพวกมึงร่วง
พีบีพีบี บีพีบี
ไอ้เหี้ยบูมเป็นไอ้เหี้ยบูมเป็นไอ้
หมดเลย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
สัตว์ ไอ้เหี้ยบูมกับไอ้บอสไอ้เหี้ยบูมมันเงียบไปหลายช่วงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบูมนะ
ไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ยบูมกับไอ้บอสไอ้บูมกับไอ้บอสเลย
ไอ้เหี้ยบูมเป็นนะไอ้เหี้ยบูมเป็นนะ
อะไรพอสพอสจะสู้กับราชาพีบีเหรอพอส
นี่ไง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 คนร้องตัวเปิดเสียงมาแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่ใครก็ได้ดึง
โอ้โหใส่ใส่ร้ายอ่ะ เกินไปจริงๆ
ไม่ได้เป็นเชื่อดิ
หมดเวลาแล้วชิบหายแล้ว
เออ
หมดเวลาแล้วเอาเลยบูมเอาเลย
ตาเนียวเดียวกับบทแล้วคนเดียวก่อน
รวมกัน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 ที่รวมกัน
ป่ะ เอ๊ะอย่ารวมเลยเมื่อกี้เข็มอยู่กับใครวะบอกพี่ทีดิน้อง
ใครจะบอกเรา
เออเข็มอยู่กับไอ้รักปะเออเข็มกับไอ้รัก
ตายละตายละ
มาแล้ว มาแล้วพี่นนท์พี่นนท์ตามผมมาพี่นนท์พี่นนท์เร็ว
กูหาไม่เจอว่ะ
ถ้าพี่ได้ยินเสียงตัวอะไรร้องพี่วิ่งยิงแล้วพี่วิ่งหนีนะ
เราเราต้องหาคนต่อไปนะครับ เหยื่อคนต่อไป
อ๋อพี่นนท์ทำไรอะปั่นไฟอ่ะ
กูหามันไม่เจอว่ะบท
มึงจะพูดแต่เหี้ยอะไรสัตว์
พี่ไว้พี่ไว้หนีพี่ไว้
ไปไปเอ๊ะ บูมบูมมามามาเราตรงฟิวมึงเห็นตัวกูปะกูกูอยู่ตรงฟิวกูอยู่ตรงฟิว
เฮ้ยเจอ
บูมมาเลยบูม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่นนท์
บูมมาเลยบูม
กูได้หนึ่ง
อะไร
เออกูน็อก
บูมใส่ฟิวดิบูม
กูได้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 ไม่นอน
พี่นนท์ล่วงมายังวะ
เราจะไม่ร่วมเราจะไม่ร่วมเราเป็นพี่
ไม่รู้น่าจะล่วงอยู่
เฮ้ยพี่นนท์ <laughs> พอดมันเหลือมึงคนเดียวแล้วพอด
ผีพ่อไอ้บอย
โอ้ย
ไอพอดมาให้พวกพี่โหวตเล่นหน่อย้ดิพอด
โอ ย
ไอ้ไอ้ฮอตโดนกูไอ้สัตว์เจอกูแม่งพีบีไอ้เหี้ย
ผมยอมตายอย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่าวะ
เฮ้ยพวกเรา เราทรมานไอพอดกันหน่อยดิบูม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทรมานทรมานในพอดหน่อยดิ
คีเซอร์เด็กเก่าพีบีอืม ความแม่นระดับปืนเอพีระดับประการ ไอ้เขาอยู่ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มันต้องได้เวลาแก้แค้นเปล่า
โดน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 สองเมตรโดนสองเมตร ไอ้ไอ้โบททางนี้โบทตามมา
พอดยอมเหอะพอด พอดพี่บอกว่ายอมเหอะพอด
พอจะตายแล้ว
เฮ้ย จะไปย่อ
ไอ้ที่เหยียบพี่เหยียบพอดบุ้มเหยียบบุ้มบุ้มบุ้ม
โอ้โห
เรียบร้อย
บุ้มเหยียบก่อนบุ้มบุ้มบุ้ม
โอ้เกิน
เหยียบ
เออเออเออไว้ไว้ชีชีชี เออเรียบร้อย
เฮ้ยพอดพอดอะไรมันต้องปั๊มแต้มก่อน
โคตรเกิน
เฮ้ยกู
เออ
กูดาว
เล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้เกินพี่โบ๊ทเกิน ไม่มีใครเชื่อผมเลยพี่โบ๊ทกับโนเฟกเป็นอ่ะโอ้โห
เฮ้ยจะใส่ไหนไม่ได้เหรอ
ทำไมจะไม่เชื่อไอ้เหี้ย
ล้มหมดทีม
ตอนแรกกูนึกว่าไอ้เหี้ยพอเป็นเหี้ยพอแม่ง
ไอ้วอสไปไหมวอสไปไหม
ไอ้สัตว์
เลยไม่พูดเยอะไป
ไอ้ไอ้เหี้ยปูหมาเงียบอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเชี่ยปูมชัวร์เลยสัตว์
ไม่ประเด็นคือแล้วพี่ที่ผมเงียบ